สวัสดีครับ SevenDoY ครับเดี๋ยววันนี้ผมพาเราทุกคนมาดูพวกน้ำหนึ่งของปีนี้นะก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณตัวนี้เลยที่ผ่านมาก็ถ่ายให้ดูเฉพาะตอนที่แบบว่ามันฟักใหม่ๆนะก็ตอนนี้มันก็เริ่มโตกันแล้วนะครับก็มีอยู่หลายรุ่นครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่นะครับนี่เป็น F1 นะครับ ตัวนี้เนี่ยประมาณ2อาทิตย์กว่าๆนะครับเกือบ2อาทิตย์นะครับ แข็งแรงดีทุกตัวเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยชุดนี้เนี่ยครับตัวแม่ก็สวยนะครับตัวนี้เป็นแม่เป็นลูกผสมนะครับตัวนี้นะ ก็สำหรับการดูแลนะครับ จริงๆตอนเล็กเนี่ยผมจะโรยอาหารใส่ผ้าอันนี้เลยนะแต่ว่าตอนนี้โตแล้วนะครับทำถ้วยให้มันเรียบร้อยแล้วผ้าอันนี้คือเราต้องเปลี่ยนทุกวันนะครับผ้านี้นะครับ อันนี้เนี่ยผมถ่ายตอนเย็นนะครับมันก็เลยดูแบบสกปรกอะไรอย่างนี้นะแต่จริงๆคือตอนเช้าเนี่ยเราต้องเปลี่ยนให้เขานะครับ แล้วก็น้ำเป็นน้ำไบโอ12นะครับอันนี้คือแบบเล่นมาทั้งวันนะมันก็เลยดูแบบ สกปรกดูเปื้อนแบบนี้นะครับจริงๆคือเราต้องทำให้มันแบบสะอาดทุกวันเลยนะครับ ลูกผสมเนี่ยมันจะไม่ชอบ มากๆเลยคือมันไม่ชอบขี้นะครับทุกคน นะครับ ที่แบบว่ามีขี้ของมันอะไรเงี้ยมันจะแบบ จะทำให้มันป่วยนะเอาง่ายๆนะครับมันจะทำให้มันป่วยนะครับ นี่นะครับแข็งแรงดีทุกตัวเลยนะ สวยมากครับแต่ละตัว เอาไว้เดี๋ยวถ้าโตกว่านี้นะครับแต่ชุดนี้เนี่ยผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค ไปดูชุดอื่นกันครับ ชุดนี้นะโตมาหน่อยนะครับชุดนี้มีทั้งหมด3ตัวนะจริงๆมัน เป็นไข่ที่ผมแบบแฝงมานะครับทุกคน อันนี้คือไข่ที่แบบว่าผมเอามาฝากแม่ไก่อีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าชุดนี้เนี่ยมีปัญหามากๆครับชุดนี้คือแม่ไก่จิกไข่กันนะครับก็เลยแบบว่าเหลืออยู่3ฟองนะก็เลยเปลี่ยน นะครับเอามาให้แม่ไก่อีกตัวหนึ่งช่วยฟักนะครับ นี่เลยครับแข็งแรงนะครับ ดูครับ มันจะเหมือนแบบขนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะมันเป็นปกติของลูกผสมนะครับวัยนี้นะขนมันก็จะดูรุงรังแบบนี้แหละครับ ครับขนปีกมันจะออกแบบ น้ำตาลน้ำตาลนะดูเหมือนอีแร้งหน่อยนะ นี่นะครับแข็งแรงดีมากครับ วัยนี้ก็จะเอาใส่กรงที่มันกว้างหน่อยนะครับ กรงก็จะใหญ่กว่าพวกลูกผสมตัวเล็กๆเมื่อกี้นะครับ วัยนี้เนี่ยต้องระวังนะครับไก่มันจะจิกขนกันนะวัยนี้นะ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกรุ่นหนึ่งครับเดี๋ยวพาไปดูรุ่นหนึ่งนะ อันนี้คือรุ่นที่ใหญ่มาหน่อยนะครับ ตัวนี้คือ F1 อันนี้ตัวผู้นะฮะการันตีแล้วนะครับตัวนี้ หัวแดงมาแล้วนะ ครับ ชุดนี้เนี่ยเสียดายมากนะครับชุดนี้เป็นชุดแรกๆเลยนะครับมีปัญหาเรื่องของแม่ไก่จิกไข่กันนะครับ แล้วก็ ชุดนี้เนี่ยมันอยู่ในเวลาที่แบบว่าอากาศมันกำลังเปลี่ยนนะครับช่วงนั้นนะครับ ชุดนี้เนี่ยมีทั้งหมดอยู่4ตัวนะครับตายไป2เสียดายมากๆนะครับช่วงนั้นอากาศมันเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วมันเป็นลูกผสมเลือดแบบสูงๆแบบน้ำหนึ่งแบบนี้ด้วยนะก็เลยแบบว่า ตายไป2ตัวเสียดายมากนะครับตัวนี้คือตัวเมียนะครับทุกคน นะครับ ตัวนี้ตัวเมียนะครับไม่การันตี 100% แต่ตัวนี้ตัวเมียแน่ๆผมว่านะ โดยสายตาตัวเองตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียนะครับ ตัวนี้ตัวเล็กกว่าตัวเร็วกว่านะครับ สวยครับตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ตัวผู้แน่นอนครับตัวนี้นะ ตัวนี้นี่ตัวผู้แน่นอนตัวนี้กำลังแย่งจ่าฝูงกันแบบในรุ่นเดียวกันนะครับตัวนี้นะ ตัวใหญ่สุดเลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้แม่พันธุ์สวยนะครับตัวนี้นะแม่พันธุ์หุ่นใหญ่นะครับตัวนี้น่าจะเป็นลูกผสมที่แบบหุ่นอาจจะใหญ่กว่านิดนึงนะแต่ผมว่ากำลังสวยครับตัวนี้ ร่าเริงแจ่มใสครับ อันนี้คือ ไม่มีถาดรองนะครับเพราะ กูจะเป็นกรงลอยตลอดเวลานะทุกคนแต่ก็ไม่จำเป็นต้องแบบมีถาดต้องไม่ต้องล้างขี้ตลอดเวลาถ้าเป็นชุดเล็กเนี่ยผมจะล้างขี้ทุกวันนะครับมีถาดรองข้างล่างนะครับแต่ชุดนี้ไม่มีเพราะเป็นไก่ใหญ่แหละชุดนี้คือกรงใหญ่นะครับอันนี้คือกรงใหญ่มากนะครับ กรงใหญ่แล้วก็เป็นกรงที่สูงมากนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนะครับ เนี่ย ก็เริ่มเป็นไก่หนุ่มกันแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็จะถ่ายขน นะครับตัวนี้เดี๋ยวก็จะถ่ายขนนะครับ โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวก็ จะอัปเดตอีกนะครับก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับ SevenDoY ครับวันนี้ผมอยู่กับ มานี่มานี่ มานี่มานี่